สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 12 มกราคม 2569 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 11 นะครับผม สำหรับวันที่ 11 แอดมินให้อยู่ที่ 0 กับ 7 สำหรับแนวทางนะครับผมมา 80 ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ 67 ในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับในรอบปกตินะครับผม 72 สายวิ่งสายรูดนะครับผม แล้วก็ในรอบ VIP 73 76 3 ตัวแตกนะครับผม 371 ออก 173 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 12 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ 0 กับ 2 0 มี 03 04 05 06 แล้วก็ 07 สำหรับ 2 มี 21 23 24 25 แล้วก็ 28 สำหรับตัวกันนะครับผม 84 เบิ้ล 00 11 22 44 และก็ 55 สำหรับ 3 ตัว 304 705 523 แล้วก็ 624 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ